โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Sharky นะ ตอนนี้เนี่ย King Legacy ใกล้อัปเดตแล้วนะครับ เป็นอัปเดต แปด นะ อัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะฮะ ใกล้แล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยก็มีรูป อ่า รูป spoil มาเยอะเลยนะ นี่ อันนี้ก็ก็จะเป็นผลใหม่นะครับ ผลอุตะ ผลเมโลดี้นะ อันนี้เป็นเผ่า เผ่า วี สาม ป่ะ เผ่า วี สาม นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโหมด clan นะครับ เนี่ย แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไร พี วี พี แบบ clan หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องรอเล่นอัปเดตถึงจะรู้นะ ต่อไปครับ ผลฟินิกซ์ตื่นนะฮะ บอกเลยผลฟินิกซ์นี่น่าเล่นมากอัปเดตนี้ เวอร์วังมาก อันนี้ก็จะเป็นโหมด dungeon นะครับ ท่านผู้ชมครับ ลง dungeon แล้วเราก็จะได้ของนะ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไม่รู้ว่ามีของมากกว่านี้หรือเปล่า ถ้าได้สมุดทองนี่ก็น่าลงอยู่นะ อันนี้ได้แค่สมุด เอ่อ เฟซบุ๊กเองอะ อันนี้ก็จะเป็น passive ใหม่นะครับ passive Darken Fang นี่ความสามารถของมันก็อยู่ด้านล่างนะ อืม นี่ อันนี้เป็น Fighting Style ใหม่นะครับ ก็คือหมัดใหม่นั่นแหละ มันเหมือนหมัดมังกรเขียวนะ เห็นมังกรอยู่ตรงเนี้ย อาวุธใหม่นะครับ นี่คืออาวุธใหม่ กรงเล็บ กรงเล็บมังกร นี่ รูปนี้คือ ผลสั่นป่ะ ผลสั่น วี สอง เห็นเขาบอกมานะ ก็จะมีเรือใหม่ด้วย อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ นี่อาวุธใหม่ อันนี้เป็นเผ่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเผ่าใหม่หรือว่าเผ่ามิง วี สาม นะฮะ แต่วิ่งโคตรเร็วเลย วิ่งบนน้ำได้ด้วย อะไรวะ โคตรเจ๋ง นี่ ปรับเปลี่ยน ยู ไอ ใหม่ด้วยนะครับ นะ ประมาณนี้ นี่มีบอกโปรไฟล์ด้วยว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้ว นี่ ควงล็อกโพสนะ เวลาเราถือล็อกโพสมันก็จะมาแบบนี้นะ ควงขึ้นมา โคตรเท่ เอาล่ะ ไปดูตัวอย่าง ตัวอย่าง spoil นะครับ มาแล้ว คลิป สามนาทีครึ่ง ผมได้ดูไปแล้วประมาณ สองรอบ นะ เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ มีคนดูไปแค่ เก้าพันแปดร้อย ครั้งเอง ดูตั้งแต่เริ่มเลย เอาเสียงประมาณนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า เปิดมาด้วยผลมืดนะครับ น่าจะเป็นผลมืดที่แบบอ่าถูกปรับใหม่นะ เนี่ย skill ผมมืด ผลแสงฮะ ผลแสงถูกปรับใหม่เหมือนกัน เหมือนปรับไม่เยอะนะ ปรับนิดเดียว ผลน้ำแข็งก็ปรับใหม่ กาวิตี้ครับ กาวิตี้นี่เป็นผลที่ตีบอสโคตรแรง ผลฟินิกซ์ก็ปรับใหม่เหมือนกัน อันนี้เป็นผลฟินิกซ์ที่ยังไม่ตื่นนะครับ นี่ อันนี้เหมือนเป็นเผ่าใหม่ปะ เวลามองพระจันทร์แล้วมันเป็นร่างซูลอนอะไรประมาณเนี้ย นี่ผลใหม่ครับ ผลเมโลดี้ ผลอุตะ เท่าที่ดูมาเนี่ย ระยะผลนี้แม่งโคตรกว้าง ดูดิ กว้างจัด ผลตื่นครับ ผลฟินิกซ์ ดูดิผลฟินิกซ์แม่งโคตรอลังการอ่ะ เนี่ยท่านี้โคตรเท่ นี่โหมด dungeon นะ เฮ้ย เหมือนว่าจะลงได้หกคนปะ โอ้ ลงได้หกคนครับ โหมด dungeon อ๋อนี่ โหมด dungeon สามารถได้สมุดแดงได้ด้วยนะ สองถึงหกเล่ม เฮ้ย ดีนะ ถ้าได้สมุดทองด้วยนี่จะจับมากเลยอะ สมุดทอง สองถึงหกเล่มอะไรเงี้ย น่าลงอยู่นะ dungeon เหมือนเป็นคุกอิมเพลดาวเลยอะ ดูรอบๆอะ อ่ะ อาวุธใหม่ครับ กีตาร์ เนี่ย อันนี้ก็อาวุธใหม่เหมือนกันครับ กรงเล็บมังกร skill โคตรเท่เลยอะ นี่ อันนี้ล็อกโพสชี้ไปที่เกาะ ไม่ ไม่รู้ว่าเป็นเกาะใหม่หรือเกาะ dungeon นะ เกาะที่ไปลงนะ เอ้ย น่าจะเป็นเกาะที่ลง dungeon ครับ เนี่ย ม่วงๆมาอย่างเงี้ย นี่ผลสั่น วี สอง นะครับ ดูแต่ละ skill เท่ขึ้นเยอะ Fighting Style หมัดใหม่ครับ นี่ หมัดใหม่ อุ้ยโยนระเบิด อุ้ยกราฟนี่มาหมัดของกราฟครับ อุ้ยท่านี้ดูในวันพีซอยู่โคตรเท่ ต่อยโคตรแรง เนี่ย อันนี้ก็หมัดใหม่ที่ผมบอกว่าหมัดมังกรเขียว <laughs> โหมด clan นะ เนี่ยโหมด clan ผมไม่รู้ว่ามันต้องแบบ พี วี พี แคนหรือเปล่า หรือว่าต้องไปยืนในวงเพื่อทำ quest เรือใหม่ครับ เรือสวยอยู่นะ นี่เผ่า วี สาม นะครับ มีทุกเผ่าเลย เผ่าเงือก เผ่ามนุษย์ปะอันแดงๆ อันแดงๆเหมือนเผ่าปีศาจเลย ไม่ใช่เผ่ามนุษย์อะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเผ่ามนุษย์แหละ เผ่าสกาย เผ่าเจ้าทะเลนะ อ่า ประมาณนี้ อัปเดตแปดครับ อัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับอัปเดตนี้ ก็รอเล่นกันได้เลย วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงนะฮะ ไม่รู้เวลา เอาล่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้คิดว่าต้องใช้เพชรอยู่แล้วแหละ ทำผลตื่นนะฮะ ผลฟินิกซ์กับผลสั่น วี สอง แล้วก็เตรียมเงินไว้ด้วยนะ เผื่อแบบเอาไว้ทำดาบใหม่อย่างเงี้ย เหมือนดาบ เหมือนดาบรอ ดาบรอใช้เงิน ห้าสิบ กว่าล้านเลยอะ เออ ก็เตรียมเงินกันไว้ด้วย น่าจะมีนะ โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ บ๊ายบายครับผม